ซาร่าโคตรโหดแต่โหดจริง
ครับ
ฤดูกาลนี้นี่คือไม่มีตกเลยอะ
อืม
ซาร่าไม่มีช่วงแบบ drop นี่นึกไม่ออกเหมือนกันว่ายิงไม่ได้ติดติดกันเนี่ยซาร่าฤดูกาลนี้กี่นัดเพราะว่าเดี๋ยวมันต้อง
อืม
ติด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 ตลอดเลย
มี มีใช่พี่เดี๋ยวต้องมีแบบเดี๋ยวยิงอ่ะเดี๋ยวไม่ยิงก็จ่ายถูกป่ะมีมีส่วนตลอดนะครับยิงประตูที่ทำให้ตัวเองขึ้นที่สามก็ลุ้นเกมอื่นๆเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกลางสัปดาห์เจอนิวคาสเซิล
ครับ ตอนนี้ยี่
ในบ้านใช่ไหมอ่า
ตอนนี้ยี่สิบห้าฤดูกาลแรกมาสามสิบสอง
สามสองมีสิทธิ์ทำลายเนี่ย
อ่า ใช่ไหมไปไปมามานี่โหฤดูกาลนี้ฮอตกว่าปีแรกอย่างนั้นปีแรกเราก็ตะลึงไปแล้วอ่ะแต่ปีเนี้ยมันมีลูก
เออ ปีแรก
assist โผล่เข้ามาช่วยไง
ใช่แอสซิสต์ทะลุเข้ามาแต่ถ้าว่าปีแรกก็มีแอสซิสต์อย่างน้อยแปดแล้วถูกป่ะเพราะมันมันสี่สิบใช่ไหม
อืม อืมใช่ ถูก
แต่ปีนี้
สี่สิบสองปีแรกสี่สิบสอง
รวมกันสี่สองเหรอเท่ากับว่าแอสซิสต์สิบนั่นแหละ
สี่สิบสอง ใช่
ยิงสามสองแอสซิสต์สิบ
ใช่
ตอนนี้ยิงยี่สิบห้าแอสซิสต์สิบหกแล้วมั้ง
อ่า
โอ้โหซาร่านี่มันฤดูกาลนี้แล้วจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยมันคือแปดปีนะพี่ตุ้ม
เออ
สองพันสิบเจ็ดนั่นน่ะอันนี้อันเนี้ยสองพันสิบสองพันยี่สิบห้าแปดปีเนี่ย
นั่งคุยกับพี่ตุ้มยังมีอีกจุดหนึ่งที่ซาร่าแม่งโชว์คือวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลตัดตัดช่องเนี่ย
อืม
คือมัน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 กลายเป็นว่ามันไม่ใช่เป็นตัวยิงประตูอย่างเดียวแล้วความสามารถในเรื่องของการ
อืม
assist การเปิดหรือการอ่านเกมแต่ละลูกเนี่ยโห
ใช่ใช่
ถือว่า
เขาให้บอลดีนะซาร่าให้บอล
ทำได้ครบเครื่องอ่ะ
คือเขาเล่นแบบสบายใจเลยอะ
ดี เออให้บอลก็คือให้บอลฉลาดให้บอลมีลูกหนึ่ง
เล่นง่าย ให้บอลได้เปรียบ
ให้บอลได้เปรียบใช่มีลูกหนึ่งที่ให้โซโบอ่ะ
อืม
ให้ช่องนั้นน่ะแล้วโซโบก็เข้าไปยิงแต่ว่าติดไม่แน่ใจว่าติดบล็อกหรือว่ายังไง
อืม
ติดบล็อกไอ
ไอไอคูซานอฟ
เออ
เปิดไซก้อยอะไรก็มีอะไรเงี้ยคือโอ้โหซาร่าปีนี้
แต่ก้อยปีนี้บ่อยนะแต่ก้อยอ่ะ
นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือซาร่าอย่างที่บอกไปก็คือลุ้นยี่สิบยี่สิบ
อืม
ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีแค่อองลีคนเดียวที่ทำได้
มีสิทธิ์นะ
ยี่สิบยี่สิบนี่เพราะเพราะยี่สิบแรกไปแล้วได้ไปแล้ว
เหลือสิบเอ็ดนัดไง ใช่
เอ่อยี่สิบหลังก็คือแอสซิสต์ให้ถึงยี่สิบ
ใช่
อืม
เหลืออีกสี่แอสซิสต์เท่านั้นเองนะครับ
ก็คงได้แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ประตูก็มาจากซาลาห์ทั้งนั้น
อ่า จริงพี่ปีนี้ก็คือประตูมาจากซาร่าเยอะมากนะครับไซก้อยลูกนั้นก็โปอยู่เรียบร้อยอ่ะเพราะเขาเปิดไซก้อยนี่เหมือนจะรู้กันเหมือนจะรู้กันสองคน
เขารู้กันสองคน
แต่ยังไงก็ชอบลูกแรก
จังหวะ
อืมลูกลูกสูตร
ลูกสูตร
ลูกสูตร
ชอบดิ
เพราะมันไม่เห็นนะพี่พี่ตุ้มหรอก
โอ้โหก็มีทีมใดเล่นอ่ะ
อืม
อืม
ไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นเออผมว่าโซโบสไลก็เล่นเด่นนะ
เออ
ก็วันนี้สองประตูที่เกิดขึ้นคือโซโบจ่ายให้ซาร่าลูกสองซาร่าจ่ายให้โซโบก็ถือว่าเจ้ากันนะ
เด่นนะ ในโซโบ